พิ้งกี้ สาวิกาผันตัวไปเป็นแม่ค้า เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับสาวพิ้งกี้ สาวิกานางเอกสาวแถวหน้าของวงการที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนานค่ะสำหรับพิ้งกี้ สาวิกาส่งรอยยิ้มพร้อมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสร่วมบวงสรวงภาพยนตร์ประเดิมงานแรกและเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องกุมารพร้อมเล่าถึงมรสุมชีวิตส่วนสภาพจิตใจได้ไปปฏิบัติธรรมไปเรียนรู้ชีวิตแล้วก็พบเจออะไรบ้างอย่างในสถานการณ์สุดโต่งและล่าสุดสาวพิ้งกี้ สาวิกาได้กลับมารับบทแม่ค้าอีกครั้งในการไลฟ์ขายของใน TikTok ของตัวเองซึ่งในระหว่างที่พิ้งกี้ไลฟ์อยู่นั้นเจ้าตัวก็มีสีหน้าที่สดใสพร้อมกับพูดคุยกับแฟนๆที่เข้ามาทักทายและส่งกำลังใจให้ตลอดเวลาแถมพิ้งกี้ยังบอกแฟนๆให้เอาใจช่วยเธอในการไลฟ์ขายของในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังออกมาสร้างคอนเทนต์แบบเซอร์ไพรส์แฟนๆได้ตลอดสำหรับนางเอกสาวคนสวยของทุกคนค่ะพิ้งกี้ สาวิกาชัยเดชซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้หยิบหัวหอมแดงใหญ่มากัดและเคี้ยวกันแบบสดๆกันเลยทีเดียวค่ะแถมได้โพสต์คลิปลงใน TikTok พร้อมแคปชั่นว่าหัวหอมดีมีประโยชน์นะเจ้าเด็กๆซึ่งพิ้งกี้ สาวิกาเป็นคนไทยที่ชอบกินพืชผักงานนี้เคี้ยวกรอบอร่อยสะใจจนน้ำตาไหลชาวเน็ตแห่ดูมากถึง300ล้านวิวกันเลยทีเดียวค่ะ